ลาบขม ลาบขมขม ครับผมสวัสดีตอนเที่ยงครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยงกัน แล้วก็เลยไปประชุมที่วิทยาลัยชุมชนนะครับ ในเรื่องของการเดินวิ่ง งานวันมรดกโลกนะครับ ของอบจ. งานเดินวิ่งนี้ก็จะจัดในวันที่ 10 นะครับ ส่วนวันที่ 1 ถึง 9 ธันวาคมของทุกปีก็จะเป็นงานมรดกโลกห้วยขาแข้งนะครับ ของดีบ้านไร่ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปประชุม ใจครึกครื้นอยากกินลาบขมนะครับ เนื่องจากว่า ธรรมชาติของเราชาวอีสานนะครับ ก็จะกินกันตั้งแต่เกิดกำเนิดนั่นแหละครับ เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมของการกิน ก็จะว่ากันนะครับ บางครั้งก็กินขมๆ ดิบๆ บรรยากาศอึมครึม ฝนพร้อมที่จะตกครับ เดินทางก็ไม่ไกลครับ ประมาณ 1 นาทีก็ถึง ปั๊ม ปตท. บ้านไร่ ซ้ายมือก็จะเป็นตลาดนัดนะครับ วันนี้วันพฤหัส ตลาดนัดคลองถม ทุกวันพฤหัส เข้าฝั่งนี้แหละครับ อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือนายโก ตอนนี้ก็กำลังปลูกต้นไม้บริเวณเกาะกลางถนนครับ เสร็จก็จะเป็นการทาสีตีเส้นก็เริ่มสวยงามไฟ นี่ครับ นี่ครับผม ต้นไม้เกาะกลางถนน เปิดทุกวันครับ ไม่เห็นว่าจะมีวันไหนหยุด ลาบเป็ดก็มี ซกเล็ก วันนี้ก็มาสั่งลาบขมเช่นเคยครับ อาหารคุ้นเคย ร้านเดิม ร้านโอ่งทอง สั่งน้ำโค้กนะครับ เพื่อความอร่อยของอาหารเพิ่มขึ้น แต่ความจริงกินเยอะไม่ได้ครับเพราะโค้ก มีน้ำตาล น้ำตาลน้ำตาย มาแล้วครับผม ลาบขม ผักสด ลาบขมขม นี่ครับ ขาดไปได้ก็กระเทียม กินเสร็จก็จะไปประชุมกันที่วิทยาลัยชุมชนครับ ทุกคนมาเที่ยวงานมรดกโลกห้วยขาแข้งได้ครับระหว่างวันที่1 ถึง 9 ธันวาคมของทุกปี มีการประกวดแห่หุ่นสัตว์มรดกโลกห้วยขาแข้งครับ ผักที่กินกับก็จะเป็นพวกผักแพรวผักไผ่ที่กินกับ อะไรนะครับพวกอาหารทางหนองคายอ่ะแหนมเนืองกระเทียมไทยจะมีรสกลิ่นฉุนดีกว่า กระเทียมจีนจะเป็นเม็ดใหญ่แต่กลิ่นฉุนน้อยกว่าครับ กินข้าวเสร็จเรียบร้อย ลาบขม1ข้าวเหนียว1ห่อโค้ก1ขวด130 บาทครับผม อิ่มยันเย็นครับ กลับไปประชุมกันต่อครับผม ที่วิทยาลัยชุมชนเครื่องจักรก็กำลังทำงาน 10 ล้อนี่ก็ พร้อมที่จะ ลงยางครับ อำเภอบ้านไร่ห่างจาก กรุงเทพ ประมาณ 200 กิโลนิดๆครับ ใช้เวลาเดินทางก็ 3 ชั่วโมงนิดๆเช่นกัน โดยเฉพาะหน้าหนาวก็อย่าลืมมาเที่ยวกัน ในช่วงงานมรดกโลก มาเที่ยวการแห่หุ่นสัตว์ มาชมความงามของ พืชเมืองหนาวของ แก่นมะกรูดกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เดี๋ยวเที่ยงเราค่อยไปประชุมกันต่อครับผมสวัสดีครับ